ส้มตำจ้าพี่น้อง โดนแล้วเนาะบ่ได้กิน หมายถึงว่านานแล้วที่แบบว่าบ่ได้ตำกินเองน่ะนะจ๊ะ ผักบุ้งก็มีแบบลวกแล้วก็ไม่ลวกเนาะ แบบบ่ลวกแบบสดก็บ่อยากกินหลายปานใดดอกจ้าพี่น้อง แล้วก็ปลาทูทอด ปลาทูแบบแดดเดียวเนาะจ้า ใส่ปูนาดองหนึ่งตัว ใส่หมูยอแล้วกะเห็ดเนาะจ้ะ เห็ดออรินจิ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้ะ เผ็ดๆ ใส่เทิงอันพริกแห้งเทิงพริกสดจ้ะ กินคนเดียวเช่นเคยเนาะจ้ะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าว วึบวับวึบวับอยู่ กล้องก็บ่ชัดจ้ะ แซ่บๆ ด้วยกันจ้า ถ่ายมุมสูงก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ฮ้อนๆ พี่น้อง อากาศร้อนๆ กินของเผ็ดๆ แล้วก็ข้าวเหนียวก็ฮ้อนอีกบัดนี้ ส้มตำก็เผ็ด ข้าวเหนียวก็ร้อนเนาะจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ทำเองกินเอง แซ่บเองจ้า ไผบ่แซ่บ อิ๋วแซ่บคือเก่าคือเดิมจ้า